สวัสดีจ้ะทุกคน พาเบิ่งผักป่า ผักป่ามันคือต้นหอม ต้นหอมป่า หอมป่า กระเทียมป่า อันนี้ใบมัน มันจะเป็นกระเทียมจ้ะนี่ อันนี้เป็นกระเทียม กระเทียมป่า มันจะมีหัวเดียว คือกระเทียมโทนบ้านเฮาเลย มันจะมีหัวเดียวเดียว คือกระเทียมโทน นี่จะเป็นผักติ้วฝรั่ง ผักติ้วฝรั่งงามๆ เลย งามมาก ผักติ้วฝรั่ง อยู่ริมคลองน้ำ นี่ งามๆ ผักติ้วฝรั่งยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ อันนี้ก็เป็นผักป่าคือกันเนาะจ๊ะเนาะ ผักป่า ผักป่ากินได้ นี่ อันนี้ กินได้คือกัน งามงามๆ นี่ งามมาก กำลังอ่อนๆ อันนี้จะเป็นผักเสี้ยนฝรั่งเนาะจ๊ะเนาะ ผักเสี้ยนฝรั่ง นี่ นี่ อุ้ย ตรงนี้ยังงามเลย ตรงนี้ยังงามเลย เห็นไหม งามมากนะ งามงามงาม มันคือผักเสี้ยนฝรั่ง เก็บ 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 มันยังอ่อนอยู่แต่ว่า เก็บไปคั้นส้ม นี่ต้นฟันสิงโตจ้ะทุกคน ต้นฟันสิงโต งามงามงาม ใบมันยังอ่อนๆ อยู่นั่นเนี่ย ยังอ่อนอยู่ งามมาก เอาไปแกงอ่อมก็แซ่บจ้ะ ผักฟันสิงโต แกงอ่อม แกงแทนผักขี้เหล็ก แซ่บ ผักตีนตุ๊กแกจ้ะ อันนี้นะ ผักตีนตุ๊กแกอ่อนๆ ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ กำลังอ่อนๆ เลย เพื่อนกลมหลายๆ ปีนี้ออกหลายอยู่นะ ผักเสี้ยนฝรั่งเพื่อนกลมมันกำลังออกเบิ่ง งามมาก เก็บ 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 ฝรั่งเขาแนมว่าเฮ็ดอีหยังแล้ววะ งามมาก งามมาก เบิ่งเพื่อนกลม เก็บ มันอยู่ใกล้ๆ หนองที่เขาตกปลา บ่แม่นหนอง มันเป็นคลอง มันเป็นคลองน้ำ เบิ่งยอดอ่อนๆ ส่ำนี้เอาไปคั้นส้มกำลังแซ่บ ผักตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแก งามๆ นี่ค่ะทุกคน ผักเสี้ยนฝรั่งที่เก็บมาเนาะจ้ะเนาะ ที่เก็บมา เดี๋ยวจะล้าง แช่น้ำไว้ก่อน ล้าง แล้วจะคั้นส้มเนาะจ้ะเนาะ คั้นส้มผักเสี้ยนฝรั่ง แค่นี้ละจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งไว้ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ไว้เจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย